นอกจากโปโลที่เซลล์อยู่ตรงนี้ครับยังมีเสื้อผ้าเด็กครับจาก พี เอส นะครับเซลล์ให้เหลือ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะครับแพงสุดอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับเป็นเสื้อผ้าผู้ใหญ่ก็มีเซลล์ให้เป็นเสื้อคู่นะครับหรือเป็นเครื่องหนังจากแมนวูดนะครับเซลล์ให้ เจ็ดสิบ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาหลักร้อยนะครับอ่าไม่แต่ไม่แต่ไม่แต่หลักพันเลยนะครับอลิเกเตอร์กำลังลงของอยู่ครับลงลงแล้วก็ซื้อได้นะไม่ใช่ลงแล้วยังไม่ได้ขายนะก็ลงเลยขายเลยนะครับเดินเข้ามาดูครับราคาเริ่มต้นกับร้านโปรโมชั่นตรงนี้เริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบเก้า บาทนะครับดังนั้นฉลาดซื้อฉลาดเลือกครับเศรษฐกิจอย่างนี้เอาเงินส่วนต่างไว้ทำอื่นนะครับอ่าเก็บเงินส่วนต่างไว้ทำอื่นนะครับปกติมีเงินพันหนึ่งเต็มที่ได้เกงยีนตัวหนึ่งตรงนี้มีเงินพันหนึ่งพี่จะเอาเกงยีนตัวหนึ่งก็ได้ครับซื้อยีนอีกสองตัวเหลือเงินเหลือเงินทอนยังได้ครับ
สวัสดี มาแล้วคุณลูกค้ามาแล้ว
หรือไม่เอาเหลือเงินทอนซื้อกระเป๋าผ้าไปเพิ่มอีกประมาณละสิบยี่สิบบาทนะประมาณนั้นได้กระเป๋าผ้าแล้วครับเป็นกระเป๋าผ้ากันน้ำครับลายหมีนะมาใหม่นะครับราคา
วันนี้พามา พามาชมบรรยากาศนะคุณลูกค้าไลฟ์สดในส่วนของ
ป้าย สี่ร้อยเก้าสิบ
Beverly Hills Beverly Hills วันนี้หน้าหนูจะใกล้หน่อยนะกล้องใกล้มากเพราะว่า
ห้า ร้อยเก้าสิบบาทครับแต่เราเซลเหลือเก้าสิบเก้ากางเกงยีน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ แพงสุดอยู่ สองพันสองร้อยเก้าสิบเราเซลเหลือห้าร้อยเก้าสิบบาทครับ
ที่ค่อนข้างแคบแล้วก็ลูกค้าเยอะมากกับโปรโมชั่นครึ่งปีครึ่งราคาเริ่มแล้วคุณลูกค้า
แค่นั้นเอง เดินมาของถูกของคุ้มมาได้นะครับหาอะไรไม่เจอมาถามไถ่ก็ได้ครับวันเสาร์เนี่ยเราจะเจอเสาร์สิ้นเดือน
วันนี้วันแรกโปรโมชั่น ครึ่งปีครึ่งราคาของห้าง Taweekit Supercenter แล้วก็วันนี้หนูพาท่านผู้ชมมาอยู่กับ
เราเลือก timing ที่จะมาสิ้นเดือนค่อมค่อมต้นเดือนนะครับแล้วหลังโควิดอย่างนี้นะครับ
นะจ๊ะสินค้าจาก Beverly Hills Polo Club นี่เสื้อยืด
เราเซลล์ให้เต็มๆท่านใดที่มาห้างทวีกิจจะไม่เคยเจอนะครับแบรนด์เนมระดับโลกไม่มาเซลล์นะครับเรามาปีละสองครั้งครั้งหนึ่งบางทีบางปีก็มาครั้งเดียวนะครับ
เสื้อยืดวันนี้ร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีทุก มีทุกไซส์นะคุณลูกค้าใครสนใจเดี๋ยวหนูให้ดู นี่เลยจ้ะนี่
แต่สินค้าปกติไม่ได้มาเยอะแยะมากมายขนาดนี้ครับอันนี้พื้นที่ค่อนข้างใหญ่นะครับเราก็ใส่ให้เต็มๆนะครับ
จาก เก้าร้อยเก้าสิบนะคุณลูกค้าเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่
อ่าใส่รถหกล้อมาเลยดีกว่านะครับปกติก็จะรถประมาณแค่รถกระบะนะครับอันนี้ใส่รถหกล้อมาให้นะครับ
วันนี้เรามีเอ็มซีนะคะเป็นสุภาพบุรุษนี่
เดินมาเลยครับ เอ็มแอล
มามาช่วยประชาสัมพันธ์ให้อยู่ขณะนี้
ด้านหน้าไซส์ใหญ่ด้านหลังครับเริ่มจากเล็กนะครับ
ก็คุณลูกค้าชมไปเรื่อยๆนะคะ
M ไปถึง สามเอ็กซ์แอล
แล้วก็ฟัง เอ็ม ซี ไปเลยนะคะ เพราะว่าหนูจะไม่พูดแทรกนะคุณลูกค้า
กองละไซส์เราแยกสีแยกไซส์นะครับลูกค้าดูได้เลยครับตัวบนไซส์อะไรตัวล่างไซส์นั้นอยาก
ฟังเอ็มซีไปเลยนะคะ <laughs> วันนี้สะดวกสบายมีคนพูดให้
ดูตัวอย่างไซส์ว่าไซส์ตัวไหน L ตัวไหนดูที่แขวนวันนี้ร้อยเก้าเก้าทุกตัวครับลายใหม่ๆนะ
อ่ะ ไปดูเลยจ้ะ
ร้อยเก้าเก้าทุกตัวนะครับเสื้อผ้าผู้หญิงนะครับก็มีเซลล์ให้นะครับเหลือแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเช่นเดียวกันนะครับอ่ามีสองลายเป็นลายม้าป่านะครับกับลายสับปะรดนะครับอ่าแล้วก็มีโปรขับครับแต่สี
คุณลูกค้าที่ชมน้องนะ กดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยเออแชร์ไปเลยแชร์ไปเลยโปรแรงขนาดนี้ต้องแชร์ต้องบอกต่อนะคุณลูกค้า แล้วก็ใครเข้ามาชมน้องบ้าง ทักมาหน่อยเร็ว
สันนะครับอ่ามี
วันนี้ไม่มีเล่นเกมนะจ๊ะเออพามาชมบรรยากาศ
ห้องลงห้องลองให้ลองนะครับสีสันจุดฉาดก็มีนะครับหรือจะเป็นออกแนว dark ๆนะครับแนว dark tone ก็มีเซลล์ให้นะครับ
ยังมีเวลานะคะ คุณลูกค้าที่สนใจนะคะ น้องยังมีของแวะมาแวะมา
อ่าผู้หญิง ใส่เสื้อทรงผู้ชายได้ไหมได้นะแบบผมใส่เลยนะครับเหมือนผู้หญิงใส่เลยนะครับใส่เสื้อทรงผู้ชายเลยนะครับ
ฟังพี่เอ็มซีพูดเลยนะคะเอ็ม ซี
เดินมาเลยครับมาจับจ่ายของถูกนะครับจ่ายเงินนิดเดียวนะครับได้ของคุณภาพเกินราคานะครับระดับโลกครับจากแบรนด์โปโลหรือสินค้า
นี่ เจอแต่ผู้เอ็มซีผู้ชายเอ้ยเจอแต่เอ็ม ซีผู้หญิงวันนี้ เอ็มซีผู้ชายพูดเก่งมาก พูดไม่หยุดเลยนะคุณลูกค้า
แบรนด์เนมตรงนี้ทุกแบรนด์นะครับยาวเลยนะครับจนถึง
พูดจนหนูต้องหยุดอะเอาสิ
ศูนย์อาหารตรงนู้นนะครับแล้วก็ในแผนกต่างๆก็เซลล์หมดครับรู้สึกเห็นจะมีนอกจากโปโลเซลให้ยังมีแม็กอีนกับ
เอาสิบห้าท่านมีใครบ้างสิบเจ็ดแล้วเอาแชร์ให้น้องหน่อยใครเข้ามาดูแสดงตัวหน่อยเร็วเออสวยไหมสวยไหม
รีวายรู้สึกจะหนึ่งสองหนึ่งนะครับแต่เป็นราคาป้ายนะครับก็ตกตัวละพันสองพันนะครับแต่ถ้าอยากประหยัดมาลานโปรโมชั่นตรงนี้
นะ โปโลค่ะ เบเวอรี่ฮิลค่ะนี
ถ้าอยากประห่ยัดมาลานโปรโมชั่นตรงนี้เดี๋ยวจัดให้นะครับรับประกันว่าถูกแถมแจกคุ้มแน่นอน
อ่ะ เดี๋ยวแนะนำ แนะนำ เอ็มซีก่อน อ่ะ รบกวนสวัสดีท่านผู้ชมไลฟ์สดหน่อยนะคะนี
อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทางออนไลน์สินค้าออนไลน์และสดนะครับเดินเข้ามาดูได้ครับสำหรับเสื้อยืดโปโลนะครับเดี๋ยวหาลายสวยๆให้นะครับเสื้อยืดโป่โลสินค้าประมาณนี้นะครับ
่ เอ อ นี
อ่า
นี่
ราคาป้ายนะครับพัน ไม่ใช่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับเห็นไหม
นี่
อ่า
เก้าเก้าศูนย์
เก้าเก้าศูนย์นะครับถ้าเซลล์ออนไลน์อยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทครับลูกค้าซื้อกับ
อือฮึ
Taweekit Supercenter ตรงนี้นะครับ วันนี้นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองอ่ามีหลายแบบนะครับมีมากกว่าห้าสิบลายเดินมาดูครับกระเป๋าผ้ามาใหม่ครับแล้วก็ผ้าเช็ดตัวป้องกันไรฝุ่น
นี่
anti-bacteria ครับราคาป้ายนะครับหลายสีเลย
ผ้าเช็ดตัวก็มาคุณลูกค้านี่อ่ะ
เนี่ยผ้าเช็ดตัวนะครับอย่างนี้นะครับเป็นกล่องสวยๆอย่างนี้
นี่ นี่
พันสี่ร้อยเก้าสิบบาทลูกค้าซื้อแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
อ่ะฮะ
ยี่สิบเจ็ดคูณ ยี่สิบสี่นิ้วนะครับอ่าไซส์ไซส์ประมาณนี้ อ่ากันฝุ่นนะครับท่านใดที่มีลูกหลานนะครับเป็นภูมิแพ้นะครับหรือตัวเองเป็นนะครับอ่าเป็นฝ้าผิวแพ้ง่ายนี่จัดเลยนะครับซักยิ่งโดนน้ำยิ่งนิ่มนะครับแล้วก็ซับน้ำได้ดีและแห้งไวนะฟังดูขัดแต่มันเกิดขึ้นจริงครับแล้วราคาไม่ผ่านสคบอยู่ที่
นี่
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับแต่เราขายชาวบุรีรัมย์ครับแล้วลูกค้าของ Taweekit Supercenter ตรงนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
ถูนี่เลย
มีให้เลือกสามสีนะครับกระเป๋าผ้าก็มาใหม่นะครับกระเป๋าผ้ากันน้ำนะครับ
แบบนี้เลยคุณลูกค้าเอาไปดูกระเป๋าผ้า
สำหรับนิสิตนักเรียนนักศึกษานะครับนี่กระเป๋าผ้า
นี่
ซื้อห้างอื่นพูดง่ายๆครับที่ที่เนี่ยนะครับบุรีรัมย์มีห้างใหญ่ๆสองห้างนะครับแต่ถ้าเกิดจะซื้อของถูกต้องห้างคนไทยห้างของคนบุรีรัมย์โดยแท้จริง อยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทซื้อที่อื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าซื้อนี่เก้าสิบเก้าบาทถูกกว่าร้อยหนึ่งมาประหยัดตังค์นะครับมาประหยัดตังค์ครับเก้าสิบเก้าบาทและสินค้าเนี่ยวันธรรมดานะครับวันธรรมดาหรือวันที่ทุกท่านได้เงิน ห้าพัน จากรัฐบาลนะอ่า วันที่ผ่านมานะครับกระเป๋าผ้าขายดีมากครับแล้วก็เสื้อออกไปสามร้อยกว่าตัววันเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดวันธรรมดาเมื่อวานนี้อ่า ห้าพัน ใช้หมดไปแล้วเมื่อวานก็ยังออกร้อย ร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับแต่วันก่อนสามร้อยสามสิบสามตัวนะครับ
อืม
ก็รอบนี้ที่ขายดีเพราะว่าเป็น new collection นะครับคอลเลคชันใหม่นะครับแล้วก็ที่สำคัญไฮไลท์อย่างนี้เดินไปได้เลยครับพาลูกค้ามาดูได้ไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างนะครับคือกางเกงขาสั้นนะครับ ที่ขายในทีวีในทีวีตัวละห้าร้อยเก้าสิบจะซื้อ
อ่ะฮะ
สามแถมสองเอาตัวแถมอาหารนะครับซื้อสามแถมสองน้ำจ่ายอยู่
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอาตัวแถมอาหารนะลูกค้า
อืม
อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบห้าบาทแต่ซื้อกับทวีกิจนะครับซูเปอร์เซ็นเตอร์ตรงนี้สองร้อยเก้าสิบบาทมีให้เลือกห้าสีนะครับพา
นี่
มาดูได้ครับแล้วก็มีตั้งแต่ท่อนบนท่อนล่างท่อนกลางนะครับนอกจากแบรนด์โปโลมีแบรนด์อื่นนะครับไปยังไงก็เรียนเชิญลูกค้าว่างนะครับใกล้บ้านท่านครับว่างเว้นจากการทำงานขับรถมาดูได้เลยครับลานจอดรถค่อนข้างกว้างขวางนะครับพอห้างเราครับค่อนข้างขยับขยายนะครับไม่ครับแค่เหมือนสี่ห้าปีก่อนนะครับเพราะเราขยับขยายอ่ะคุณมาเปิดฉันก็ฉันก็ขยับขยายนะครับแข่งกันไปนะครับแต่ทำไมลูกค้า
เอาคุณลูกค้าเร็ว เออ เออ โอเค
ของ Taweekit Supercenter ลูกค้าถึงเยอะนะครับโอเค เราอาจจะไม่เป็นห้างที่ทันสมัยที่ดีที่สุดนะครับแต่เราเป็นห้างที่ขายของถูกที่สุดนะครับยกตัวอย่างในซูเปอร์สโตร์นะเครื่องครัวเนื้อหมูเนื้อหมูครับพี่ไปเปรียบเทียบได้เลยครับไปซื้อห้างฝรั่งทำไมครับซื้อห้างคนบุรีรัมย์นะหรือคนอีสานโดยแท้จริงมานี่เลยครับเดี๋ยวมาสี่สิบปีนะสาขานี้สี่สิบปีแล้วนะครับทวีกิจนะมีทุกอำเภอทวีกิจเล็กทวีกิจใหญ่ครับก็ครบวงจรครับโรงโรงหนังครับโรงแผนกทุกอย่างนะที่อื่นมียังไงทั่วโลกมียังไงครับที่นี่ก็มีอย่างนั้นนะครับตั้งแต่ตั้งแต่แบรนด์เครื่องมงเครื่องหนังก็วงเกงยีนครับแต่ตอนนี้กลับมาแบรนด์ผมก่อน
อ่ะฮะ ค่ะ โอ้โห
ใครจะซื้อสินค้าไลฟ์สดนะครับซื้อออนไลน์ได้ครับโอนเข้าทวีกิจเดี๋ยวทวีกิจเขาบ้างเครื่องให้ผมเอง
โอเคค่ะ
สั่งได้นะครับมองไลน์เอฟก็ได้นะครับลองเดินเข้ามาดูครับแต่ที่สำคัญอยากให้ลูกค้าขับมาดูครับมาเป็นครอบครัวครับมาเป็นกลุ่มเป็นแก๊งนะครับจะซื้อใส่ทำบุญทำงานนะครับใส่ไปทำบุญเป็นแก๊งลายเดียวกันแบบเดียวกันนะครับเดินครับเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้รู้สึกจะกลางเดือนนะจะมีชดเชยสงกรานต์น่าจะหยุดยาวประมาณ
สั่งได้สั่งได้
เจ็ดแปด วันนะครับเอามาเลยครับท่านใดที่จะหาคอลเลคชันเที่ยวนะครับเดินเข้ามาครับเดี๋ยวผมพาเอารองเท้าให้ดูครับรอสักครู่นะรองเท้าสวยๆถูกๆนะครับพันกว่าบาทนะครับลูกค้าจ่ายอยู่ที่
อืม รองเท้า ฮะ
เดี๋ยวหยิบให้ลูกค้าดูนะครับพันกว่าบาทครับลูกค้าจ่ายอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทครับนี่เป็นคอลเลคชันเดินลุยน้ำไม่เปียกนะครับไปเพชรตัวข้างในฝุ่นครับร้อยเก้าเก้านะครับนี่นะครับพันกว่าบาทครับเหลือคู่ละสองร้อยเก้าสิบมีทั้งหญิงทั้งชายนะครับลองลองเข้ามากดดูได้มาลองสวมใส่ได้ถูกใจก็ซื้อไม่ถูกใจไม่ว่ากันนะครับแต่ที่สำคัญนะครับถ้าช้าอดหมดนะครับคุณลูกค้าช้าอดหมดนะครับเพราะตอนนี้สี่กระบะหมดไปแล้วหนึ่งกระบะนะครับเดี๋ยวหาว่าโม้นะครับถ่ายให้ดูได้เลยนะครับสี่กระบะหมดไปแล้วหนึ่งกระบะนะครับ
ตกใจคุณลุงหาย พี่ พี่ก็พูดเก่งมากเลยฟังเข้าไปเด้อพี่
หนึ่งกระบะนี่ประมาณสองร้อยคู่นะครับไม่ได้หนึ่งกระบะสิบคู่นะครับ
ฟังไปเลยแบบโอ๊ยคนอะไรพูดเก่งขนาดนี้นะ
เพราะว่ากระบะของห้างทวีกิจนะครับค่อนข้างใหญ่นะครับใหญ่มากนะครับ
ยอมใจเลยเหรอสุดยอดเลย
ก็จะใส่ของได้เยอะหน่อยครับหมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วหมดเลยค่ะหมดแล้วหมดเลยค่ะเอ
สินค้าเช้าหมดหมดแล้วเลยครับกระเป๋าผ้ากันน้ำด้วยนะครับ
อ
อ่าราคาป้ายนะผ่านสองร้อยอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบหรือห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับลูกค้า packaging สวยๆนะครับซื้อฟงซื้อฝากซื้อไปบวกอ่าเอามาที่ตัวละสามสิบเนี่ยอ่ารุ่นแบรนด์นี่เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับราคาป้ายอ่าตอนนี้เราเหลือแค่เก้าสิบเก้าบาท
สวัสดีคุณพี่รวยนักค่ะสวัสดีค่ะนี่ อ่า โอ้โห
จริงๆก็ให้ขายร้อยเก้าสิบเก้านะครับแต่ผมเห็น อ่านิสิตนักศึกษาเปิดเทอมนะเมื่อวานเด็กเทคนิคประถมนิเทศอ่าเราช่วยเด็กนักเรียนให้ประหยัดตังค์
อ่า
ให้เด็กนักเรียนประหยัดตังค์นะครับก็ช่วยน้องลดเพิ่มอีกร้อยหนึ่งเราป้ายเก้าเก้ามาให้นะครับ
โอ้โห โอ้โห
เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองครับเดินมาดูครับ
อะ ฟังเคิร์มเลยเนาะพี่
เก้าสิบเก้าบาทครับราคาพิเศษครับ
<laughs> แชร์ให้น้องด้วยเด้
หลายแบรนด์นะครับหลายแบรนด์นะครับลองเข้ามาดูครับซื้อแล้วได้บุญด้วยนะครับอ่าใช่ทำบุญให้ผมนะครับผมได้ค่าคอมเยอะๆนะ
อพี่ พูดไม่หยุดเลยนะ เออ ซื้อแล้วได้บุญด้วยอ่ะ ทำ
นั่นเอง
<laughs> กำลังเคิร์มเลยสรุปทำบุญให้พี่นะ
เออได้บุญแบบผมนะครับเนี่ยผมจะได้มีตังค์ใช้นะครับมีตังค์ผ่อนรถผ่อนรถผมนะครับมาซื้อเลยครับผมลดให้แล้วเหลือที่ลูกค้าตัดสินใจดูครับว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับผมพูดง่ายๆนะครับเอาโปโลไปที่ตั้งครับเราเป็นแบรนด์
ทำบุญให้พี่โอ้ยว่ากันไป เออ เออ
top five ของโลกแบรนด์สากลนะครับเรามาเซลล์กับห้างท้องถิ่นห้างของใกล้บ้านท่านโดยแท้จริงแต่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทแพงสุดอยู่ห้าร้อยเก้าสิบบาทแค่นี้ท่านตัดสินใจดูนะครับว่าจะมาซื้อหรือไม่มาซื้อนะครับมีโอกาสซื้อได้จนถึงวันที่หกนี้นะครับเหลือเก้าวันเท่านั้นเองอีกเก้าวันเท่านั้นเองครับแต่เราเจอเจอกันเนี่ยเสาร์อาทิตย์สิ้นเดือนนะครับดังนั้นลูกค้าจะเยอะครับ
อ่า โอ้โห โอ้โห เก้าวัน ถามพี่เขาหายใจทางไหน
เราจะ
<laughs> พี่
ลูกค้าหายใจในนี้ครับจมูกพี่ใหญ่
หายใจทางไหนคะจมูกนะอ๋อจมูกจมูก
จมูกพี่ใหญ่นะครับ เดินซ้ายเดินขวาลูกค้าจะเยอะมากนะลูกค้าเราอยากให้ลูกค้าเดินมาดูนะครับพยายาม
อืม
มากันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งครับยิ่งเวลาลูกค้าเข้ามาคนสองคนนะครับแล้วเข้ามารวมกัน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่
จะเป็นอุปทานหมู่นะครับจริงๆเราขายแค่ร้อยเก้าเก้านั่นเองนะลูกค้าไม่ต้องสนใจราคาป้ายนะบางทีลูกสตีสตาฟผมลูกนะลูกน้องผมไปเข้าเครื่องนะครับไปดูราคาป้ายเก้าร้อยเก้าสิบเดินหนีได้ไม่ทันครับอันนี้เรามาเซลล์ครับเราไม่ได้ขายในเคาน์เตอร์ถ้าในเคาน์เตอร์ก็จะเซลล์
อ่า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสื้อยืดก็จะตกตัวละสี่ร้อย สี่ร้อยสี่สิบห้า บาทครับแต่ท่านซื้อจากรายการตรงนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับร้านโปรหัวเรือเลยนะผมเรียกว่าเป็นหัวเรือนะครับแล้วก็ยาวไปเลยนะครับฝาก ทุกห้างร้านเลยนะครับยังไงก็มีต้องจับจ่ายแน่นอนครับรอบนี้สินค้ามาใหม่เป็นแบรนด์ Alligator ครับตาตัว Alligator นะครับสำหรับเสื้อผ้าแนว business ครับแนว casual ทำงานนะไม่ว่าจะเป็นกางเกงสแล็กนะครับหรือจะเป็นคอกบนะครับท่านใดชอบจระเข้และอยากจ่ายราคาถูกครับสามร้อยเจ็ดสิบนะครับเท่านั้นเองนะครับแพงสุดอยู่รู้สึกจะอยู่ที่กางเกงหกร้อยสามสิบ บาทครับฝากพี่สาวไว้ด้วยนะสำหรับเครื่องหนังจากแมนวูดนะครับลด สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับหากางเกงหารองเท้าแตะนะครับหุ้มคงหุ้มข้อนะครับหรือไม่หุ้มข้อนะครับแต่เป็นหนังแท้เป็นหนังลูกวัวนะทำไมถึงเอาหนังลูกวัวนะครับก็หนังลูกวัวจะมีความคงทนเพราะมากกว่าแม่งัวนะส่วนมากที่เอามาทำเป็นหนังก็เป็นหนังลูกวัวเท่านั้นเองครับเหมือนกระเป๋าหนังจระเข้ก็ต้องเอาไปรุ่นนะครับ
อ๋อ อ๋อ คุณลุงได้ของแจกไปรับตรงไหนคะกล่อง
อ่า ไม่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 ผ่านไม่ผ่านศึกเยอะนะสดสดซิงซิงเดินมาเลยครับ
รับประชาสัมพันธ์นะคุณพี่ รับประชาสัมพันธ์คุณพี่
ฝากบอกตรงบอกต่อด้วยนะครับที่ไปหาลูกค้าออนไลน์ฝากบอกตรงบอกต่อครับที่ดูไลฟ์สดอยู่นะครับ
เอ อ
ให้ไปสัมภาษณ์ต่อด้วยโพสต์หน้าเฟซตัวเองยังไม่ต้องซื้อโพสต์ช่วยผมขายหน่อย
โพส ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยผมขายหน่อย มาช่วยคนที่ขายหน่อยนะช่วยผมขายนะคนที่ดูนะครับให้ช่วยขาย
เออ
ผมจะได้มาขายนะครับมาพาเขามาซื้อนะครับ
เออ
ค่าคอมมาให้ผมนะครับ
ค่าคอมให้ผมนะ
ค่าคอมได้ผมนะเดินมาเลยผมจะได้ของที่ของแถมของถูกแล้วประกันว่าคุ้มค่าแน่นอนเดี๋ยวถ้ามาซื้อวันนี้ผมมีของแถมให้เอาถุงกระดาษ
อ่า
เอาถุงกระดาษทวีกิจสีแดงไปนี่แถมให้ที่อื่นคนอื่นไม่ให้นะคนอื่นให้ถุงพลาสติกคิ้วกอบแก๊ปนะผมแถมถุงกระดาษให้
ถุงกระดาษนะ อ๋อ
Taweekit แจกมา
แจกถุงกระดาษ
แค่ซื้อชิ้นเดียวก็ให้ถุงกระดาษแล้วเนี่ยเอาไว้แล้วลดลองลดลดลองนะครับเดินมาดู
เอ อ ลดราคาด้วยแถมถุงกระดาษด้วยนะ
จัดได้เลยนะครับแล้วก็มีแมสใช้แล้วด้วยนะถ้าจะเอานะ
แม้ใช้แล้ว
แมสใช้แล้วก็จะแจกให้นะครับเนี่ยเนี่ย
อยากได้มาก
ถ้า ถ้าเกิดเอาของผมใส่ก็ใส่แล้วจะเวียนหัวหน่อยนะครับเพราะเมื่อเช้าลืมแปรงฟัน
โอ้ย
อ่ะเดินไปเลยครับลูกค้าที่เดินไปผ่านไปนะครับตอนนี้ท่านกำลังเดินผ่านบูธโปโลลานโปรโมชั่นครับร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับคุณพี่
อ่ะ คุณลูกค้าเดี๋ยวหนูให้ พี่ เอ็มซีพักกันหน่อย
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับร้อยเก้าเก้ามีอะไรบ้างนะครับมีเสื้อยืดคอกลมทั้งหญิงทั้งชายมีผ้าเช็ดตัว
คงจะเหนื่อยแล้วล่ะเดี๋ยวหนูพาไปดูเรื่อยๆนะคุณลูกค้า พาไปดูว่าวันนี้ร้านโปรเรามีอะไรบ้างสามสิบ
มีรองเท้าแตะหูคีบนะครับ
ท่านนี้นะ
อ่าร้อยเก้าเก้าครับกระเป๋าผ้ากันน้ำเก้าสิบเก้าบาทนะครับคอปกนะครับห้าร้อยเก้าสิบบาทยีนกระบอกเล็กกระบอกใหญ่ยาวสั้นเกงขายาวขายาวขาสั้นนะครับ
เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวดูผ้าขนหนูก่อนนะคุณลูกค้านี่ นี่ค่ะ หนูจะไม่พูดมากนะคุณลูกค้าหนูจะพยายามให้ลูกค้าเห็นราคานะจ๊ะ
ห้า ร้อยเก้าสิบบาทนะครับขาสั้นเหลือแค่ตัวละสองร้อยเก้าสิบบาทครับเดินมาดูครับอยากให้ลูกค้าเดินมาดูก่อนครับผมจะได้ได้ขายด้วยนะครับลูกค้าจะได้ไม่ต้อง
เพราะเดี๋ยวมันจะแทรกกันนะคุณลูกค้านี่เลย ผ้าขนหนูนี่คุณลูกค้าสามสีนะ
เดินจุดอื่นนะครับคือมาตรงนี้รับประกันว่าครบวงจรแน่นอน
นี่สามสี
อ่าครบวงจรนะครับจบที่เดียวนะครับลานโปรโมชั่นตรงนี้ท่อนบนท่อนล่างท่อนกลางนะครับขาดแค่ตรงนี้ขาดแค่ underwear innerwear เท่านั้นเอง
เห็นไหมเนี่ย ขออนุญาต
อ่าขาดแค่ชั้นใน
ขออนุญาต
อ่าชั้นในแล้วก็บ็อกเซอร์บ็อกเซอร์ผู้ชายแค่นั้นเองนอกนั้นครบเลยตรงนี้ครบเลยครับมาจุดนี้ครบเลยนะครับ
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท ร้อยเก้าสิบเก้าบาทจาก เก้าร้อยเก้าสิบนะ
ถูกที่สุดตั้งแต่เคยขายมาเลยนะครับตั้งแต่
เออนี่อ่ะคุณลูกค้าชมไปเรื่อยๆนะคะ
ผมเข้ามานะครับดูแลสต็อกของโปโลนะครับอ่าเข้าปีที่เก้านะครับอ่าปีนี้ถูกที่สุดนะครับทำไมไม่ถูกครับทั้งเศรษฐกิจด้วยครับทั้งพิษทั้งพิษโควิดด้วยนะครับอ่า
ขออนุญาตไม่พูดมากนะคุณลูกค้า แบบนี้เลย ก็มาเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปชมในส่วนของ
ลูกค้า ก็ต้องมีงบประมาณในการซื้อครับวางแผนในการซื้อนะครับไม่ได้ซื้อแล้ว
เสื้อยืดก่อนอ่ะ นี่เลยจ้ะ ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ไม่คิดโดยสมัยแบบสมัยก่อนนะครับแต่รอบนี้
มีทั้ง
เราลดให้แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับยังไงฝากลูกค้าครับเดินเข้ามาดูก่อนนะครับลองดูที่แขวนได้ครับตัวอย่างที่วงที่แขวนมีครับ
บุรุษมีทั้งผู้หญิงนะคะเดี๋ยวน้องโชว์เป็นบางส่วน สวยพี่คุณพี่สวยร้อยเก้าสิบเก้าบาทสวยมากคุณพี่
อ่า ลายเยอะมากๆครับมากกว่าห้าสิบลายลูกค้าเดินมาเลยครับ
ลดจน ลดจนกลัว คุณพี่ว่างั้นเลยเหรอเออลดแรงจริงๆนะเนี่ยพี่
ลายเยอะๆเลย อยากได้ของถูกเดินมาเลยครับอ่า
รีบๆมาเด้อ ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับหา อะไรไม่เจอเดินมาถามไทยไม่มั่นใจว่าเออไซส์นี้ตัวนี้จะใส่ได้ไม่ได้นะครับห้องลองมีบริการหนึ่งห้องนะครับหนึ่งห้อ่งเดินมาเลยครับลองได้ทั้งท่อนบนท่อนล่างนะครับอ่าซื้อไปแล้วใส่ไม่ได้มาเปลี่ยนได้ครับขอให้กลับมาสภาพเดิมแค่นั้นเอง
่ นี ขาวก็มานะจ๊ะ มีไซส์นะคะคุณลูกค้ามีไซส์ นี่ ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ่าบางท่าน อ่าซื้อฝากคนที่บ้านครับก็ลองโทรถามได้เลยถ่ายรูปส่งลงส่งไลน์ได้ได้สินค้าจากทวีกิจแล้วนะครับอย่าลืม
นี่
อ่าไปสัมพันธ์โพสต์หน้าเฟซตัวเองด้วยนะครับอ่ามีทั้งตั้งแต่เด็กทารกเลยเสื้อผ้าตั้งแต่เด็กแรกเกิดเลยนะครับจนถึงวัยเกษียณเลยนะครับวัยผู้ใหญ่เลยนะครับเรามีเสื้อผ้าอยู่จุดนี้ครบเลยนะครับเนี่ยตัวเล็กๆน่ารักเต็มเลยนะครับเสื้อผ้าเด็กครับหา
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ผ้าดีคุณลูกค้าผ้าดีผ้าดี บิเวอรี่ฮิลค่ะบิเวอรี่ฮิลโปโลค่ะ นี่
อะไรอยู่เดินมาเลยนะครับหรือจะเป็นเสื้อเชิ้ตลายพื้นนะครับลายสควอตแขนยาวแขนสั้นนะครับมีเซลล์อยู่ตอนนี้กำลังเติมของอยู่ครับอีกสักครู่จะแน่นแน่นอนนะครับผลมาให้นะครับเก็บเงินส่วนต่างไว้ทางอื่นนะครับปกติ
อ่ะ ไปดูต่อ เยอะอันนี้เป็นลานโปรนะ อันนี้ร้อยเก้าเก้าคุณลูกค้านี่ เสื้อเด็กร้อยสามสิบเก้าบาทอ่า
จะซื้อเสื้อตัวหนึ่งกางเกงตัวหนึ่งครับท่านต้องใช้แบงค์พันสองใบครับตรงนี้ไม่ต้องถึงแบงค์พันแล้วครับตอนนี้จ่าย่แค่ตัวละร้อยเก้าเก้าหรือมีเงินพันหนึ่งที่จะเอาเกงดีตัวหนึ่งซื้อเสื้อยืดสองตัว
นี อันนี้แบบเลยนะคุณลูกค้าลองให้ดูแล้วยังไงคุณลูกค้าสนใจแวะมานะแวะมานะคะ
ยังมีเงินเหลือซื้อกระเป๋าอีกครับ ซื้อสินค้าตรงนี้มากสุดได้ถึงสิบห้าชิ้นนะครับถ้าเข้ามาแบรนด์โปโลมากสุดถึงสิบชิ้นนะครับถ้าไปแบรนด์เสื้อผ้าเด็กนะครับมากสุดประมาณสิบสองสิบสามชิ้นเลยนะครับ
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท นี่ประมาณนี้ ย้ำราคาตรงนี้เลยจ้ะ ร้อยเก้าสิบเก้า
เห็นไหมครับซื้อตอนนี้แมนบูดก็จัดรายการนาทีทองเหมือนกันครับซื้อรองเท้าคู่ใดก็ได้ครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับซื้อข้างซ้ายแถมข้างขวาให้นะครับ
เสื้อโปโลร้อยเก้าสิบเก้าผ้าขนหนูก็ ร้อยเก้าสิบเก้าค่ะเอ อถูกมากแล้ว
จัดให้เลยนะหรือจะซื้อข้างขวาผมแถมข้างซ้ายให้นะครับ
ใครอยากได้แวะมา แวะมา
กลัวลูกค้าเดินพื้นไม่เท่ากันนะครับเดี๋ยวหาว่าขาสั้นยาวข้างนะครับจัดให้เลยครับท่านใดอยากได้รองเท้าเป็นคู่จัดให้เลย
หรือ หรือว่าจะเป็น หมดแล้วหมดเลยนะย้ำนะคุณลูกค้า
อ่าเราไม่แบ่งขายนะครับเพราะว่าอีกคู่ไม่รู้จะขายใครนะครับอ่ะลดให้เลยนะครับ
นี่ อันนี้เขาเรียกว่าเสื้อโปโลค่ะ
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่หลักร้อยต้นๆจนถึงหลักร้อยปลายๆนะครับหรืออยากได้เป็น
หมดแล้วหมดเลยจ้ะ
new collection หุ้มข้อครับเป็นหนังจริงๆนะครับคือ อาจจะราคาไม่ถึง สี่พัน แล้วนะมี หนึ่งพันแปดร้อย ก็มีนะครับแต่ท่าน หนึ่งพันแปดร้อยเนี่ยท่านจ่ายใส่ไปเลยนะเผลอๆห้าปีก็ไม่พัง
ห้าร้อยเก้าสิบนะคุณลูกค้า อันนี้หนูหนูโชว์ให้ดูจากพันแปด
ยิ่งใส่แล้วยิ่ง
หนึ่งแปดเก้าศูนย์เหลือห้าเก้าศูนย์คุณลูกค้าชมแบบไปเรื่อยๆนะ
มีลายของตัวเองครับขายไปขายต่อก็ได้รับประกันว่าไม่ขาดทุนแน่นอนครับกับช่วงนี้
ถูกใจแบบไหนก็แคปหน้าจอมาทักแอดมินมาได้คุณลูกค้านี่
ต้นตำรับคอปกมาเซลเองนะครับตอนนี้เซลให้ครับคนไทยเรียกคอปกโปโลจากแบรนด์นี้ครับเราเข้าเข้ามาในประเทศไทยสี่สิบปีครับเท่ากับทวีกิจสาขา นี้เลยนะครับ
ซุปเปอร์เซ็นเตอร์พี่
ฉลองทวีกิจนะครับตรงนี้เลยนะครับสี่สิบปีเท่ากันเลยครับเราเข้ามาในประเทศไทยปี สี่สิบปีที่แล้วนะครับคนไทยเรียกคอปกโปโลติดปากมาจนถึงทุกวันนี้ก็จากแบรนด์นี้นะครับทำไมไม่เรียกคอปกเฉยๆทำไมต้องเรียกคอปกโปโลชื่อแบรนด์เหมือนไหมครับ
อ๋อ
Beverly Hills Polo Club นะครับจากรัฐแคลิฟอร์เนียส่งตรงมาให้นะครับอันนี้เรานำเข้ามาจากท่าเรือสิงคโปร์เลยนะครับ ช่วงที่ก่อนโควิดที่กัน ที่กางเกงมันขาดครับเพราะเอาเข้ามาไม่ได้ครับเนี่ยตอนนี้เพิ่งเริ่มเอาเข้ามาทยอยเข้ามาได้แล้วครับแต่ก็ไม่เยอะนะครับเพราะว่าต้องขยายขยายไปจังหวัดอื่นด้วยอยากให้จังหวัดอื่นได้ของถูกนะครับราคาพิเศษครับ
ลด แรง ลดแรง ราคาห้าเก้าศูนย์นะคุณลูกค้าทุกตัวเลย ทุกตัวเลย หรือจะเป็นตัวนี้นะคะนี่โปโลขับห้าร้อยเก้าสิบจ้า
ลองเข้ามาดูครับจับจ่ายนาทีทองนาทีดีนาทีถูกครับฉลาดซื้อฉลาดเลือกครับใช้เงินอย่างคุ้มค่านะครับอ่าไม่ต้องจ่ายแพงนะครับไม่แพงอย่างที่คิดครับอย่าคิดไปเองครับเดินเข้ามาดูป้ายก่อนป้ายสินค้าราคาคือกระบะไหนนะครับ กระบะไหนนะครับที่เราปักป้ายสิบสี่นิ้วนะครับลูกค้าเห็นไหมครับเท่ากับกระบะนั้นสมมติปักป้ายสองร้อยเก้าสิบเก้าคือเจอหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าหมดเล่ยถ้าปักป้ายสองร้อยเก้าสิบจะสองร้อยเก้าสิบบาทหมดเลยนะครับอันนี้ปรับเหลือสองร้อยเก้าสิบบาทหมดเลยครับซื้อในทีวีห้าร้อยเก้าสิบหรือสี่ร้อยเก้าสิบหรือสามร้อยเก้าสิบห้าบาทซื้อกับทวีกิจตรงนี้ยืดได้หดได้ครับมา
ห้าเก้าศูนย์ทุกตัวจ้ะคุณลูกค้าห้าเก้าศูนย์ นี ห้าร้อยเก้าสิบบาทจ้ะ โปโลขับนะคะเบเวอรี่ฮิล เบเวอรี่ฮิลมีทุกสีเลยคุณลูกค้ามีทุกสีเลย เอโปโลแท้จ้ะ
มีใหญ่สุด เอ็กซ์ แอล นะครับ เหลือแค่สองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองครับเดินมาเลยครับไม่ว่าจะเป็นกางเกงยีนกระบอกเล็กกระบอกใหญ่ขายาวขาสั้นกระเป๋าผ้ารองเท้าแตะหนังรองเท้าแตะยีนรองเท้าแตะสวมครับคอปกต้นตำรับคอปกครับเสื้อยืด
สีเหลืองสวยนะใครชอบนี่
เอ็ม แอล เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอลครับมากกว่าสามสิบสีนะครับไม่ว่าจะเป็นเหลืองอ่อนเหลืองเข้มเหลืองคัตตาร์ดนะครับหรือจะเป็นส้มอ่อนส้มเข้มนะครับขาวมุกขาวครีมนะค่รับแดงหมดแดงเลือดนกครับ
มา รีบมา หมดแล้วหมดเลยนะคุณลูกค้าหมดแล้วหมดเลยนะน้องบอกแล้วนะห้าร้อยเก้าสิบบาทนี ใครสนใจอะไรอยากให้ดูอะไรทักมาได้ทักมาได้
ปกติเราจะคิดว่ามีแค่สิบสองสีครับโปโลจัดให้เลยครับมากกว่าสามสิบสีนะครับราคาเดียวเลยครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองครับหาสีฟงสีฟ้าอยู่นะครับหรือ
มา ต่อมาหนูจะพาไปดูรองเท้าแตะ
อ้าวใส่ใส่เป็นวันสีสีตามวันนะครับอ่าอย่างเช่นวันจันทร์ก็สีแดงสีสีวันจันทร์สีเหลืองนะวันอาทิตย์ก็สีแดงนะวันนี้
รองเท้าแตะ นี่เลยจ้ะราคานะจ๊ะคุณลูกค้าชัดเจน
สีฟ้านะครับก็จัดเลยครับมีเซลล์ครบหมดเลยครบทุกวันบางท่านชอบใส่ตามสีนะครับซื้อเจ็ดตัวเจ็ดตัวถ้าจ่ายไม่ถึงพันสี่เลยนะเห็นไหมครับลดให้ถูกๆนะครับ
ไลน์นี้ไม่พูดเยอะ ราคานี้เหรอไม่ใช่ราคาสองเก้าศูนย์นะคุณลูกค้านี่
แล้วก็ ฝากคนที่บ้าน ฝากคุณอาหากางเกงใส่วงใส่วิ่งอยากอยาก
สองร้อยเก้าสิบบาท
two in one อ่ะอยากเอาใส่วิ่งด้วยนะครับแล้วก็
หมดแล้วหมดเลยนะคะ
ใส่อยู่บ้านได้ด้วยครับมาได้เลยนี่กางเกงขาสั้นผมนะครับ
สองร้อยเก้าสิบบาทคุณลูกค้ารองเท้า
ใส่อยู่บ้านได้ ใส่วิ่งได้นะครับเป็นแนวกึ่งสปอร์ตครับกึ่งลำลองนะครับ
มีสามสีคุณลูกค้า
ราคาป้ายไม่ต้องสนใจครับเขาให้ขายอยู่ร้อย
มีสามสี
อยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทครับเราขายแค่สองเก้าครับสองเก้าครับขาสั้นผมขายอยู่แค่สองเก้ามีห้าสีสังเกตนะครับสีดีๆสีที่ขายดีๆจะเป็นสีกรมกับสี
นี่สีแดง สองร้อยเก้าสิบบาท รองเท้าแตะมีไซส์มีไซส์
อ่า ช็อกโกแลตนะครับจะขายดีเห็นไหมครับเหลืออย่างมาสองกองแล้วอ่าสีฟ้าจะออกน้อยหน่อยนะครับอ่า
มีเวลา
จริงๆใส่ได้ทั้งหญิงชายนะผมเอาหุ่นผู้หญิงมาให้นะครับจริงๆเป็นของผู้ชายนะครับแต่ผม
มีเวลาเก้าวันนะคุณลูกค้าใครจะมาสนใจในส่วนของ
อยากบอกว่าผู้หญิงก็ใส่ได้เพราะก็ขายได้เยอะเหมือนกันก็เลยเอาหุ่นผู้หญิงใส่ให้ดูนะครับเพราะว่าถ้าเกิดบางท่านเอวเล็กกลัวหลวมเรามีเชือกด้านใน
สินค้าจากแบรนด์ เบเวอรี่ฮิลโปโลคลับนะจ๊ะนำมาจัดโปรโมชั่นอยู่ตรงลานโปบันไดเลื่อนของห้าง Taweekit Supercenter นะคะ
นะครับ อ่าแต่ถ้าเกิดท่านเอวสามสิบยี่แปดใส่ได้อยู่แล้วนะไม่ต้องดึงเชือกเลยมาจับจ่ายของดีของแถมของถูกครับกับโปรโมชั่น
สองร้อยเก้าสิบบาท
ลดแลกแจกแถมอยู่จุดนี้นะครับหาอะไรไม่เจอลองมาถามไถ่กันได้ครับซื้อตรงนี้ถูกแน่นอน อ่าเดินไปเดินมาอย่าเพิ่งเดินเลยผ่านครับตรงนี้เราจัดรายการพิเศษให้
ทั้งหมดเลยนะคุณลูกค้าขายราคาเดียวนะสองร้อยเก้าสิบบาท
ราคาแค่ร้อยเก้าเก้านั่นเองนะครับ เอาง่ายๆครับเสื้อยืดตรงนี้มองไปเลยครับทุกแบรนด์นะครับทุกห้างร้านครับรู้สึกจะสตาร์ทอยู่ที่ร้อยเก้าเก้าหมดเลย
แต่หูคีบ
ร้อยเก้าสิบเก้า และต่ำกว่าด้วยนะครับอ่าจาก พี เอส ครับเสื้อผ้าลายทางนะครับเป็นโลโก้สุนัขนะครับ
สองร้อยเก้าสิบคุณลูกค้าสองร้อยเก้าสิบบาทนี่
ก็ร้อยเก้าสิบเก้าเหมือนกันเห็นไหมครับเราเซลล์ให้หมดเลยนะครับตัวที่อุ่นตัวที่ฟุ้งที่แขวนเซลล์ให้หมดเพียงแต่ขอให้ท่านถามแค่นั้นเองไซส์ M ไซส์ L ด้านหน้าไซส์ใหญ่ด้านหลังครับตัวอย่างด้านข้างครับอยากรู้ว่าตัวไซส์ M ตัวเท่าไหร่ครับ
สองร้อยเก้าสิบจ้ะอ่าชอบไหมชอบไหมโปโลขับ
L ตัวเท่าไหร่ดูที่แขวนก่อน เราค่อยเลือกลายเลือกสีแค่นั้นเองครับอย่างนี้ดีกว่านะครับจะง่ายสะดวกครับลูกค้าจะไม่ไม่ต้องรื้อนานนะครับ
เยอะมาก
กระเป๋าผ้ากันน้ำจากนิสิตนักศึกษาเอาไปตัวละเอาไปใบละเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
กางเกงยีนมามาดูกางเกงยีน ทรงประมาณนี้นะคุณลูกค้าน้องโชว์ในหุ่นให้ก่อน
ทานเลือกขายที่สุดทานเลือกขายที่สุดลองมาก็เป็นไอ้หมีใส่หมวก่สีแดง
กางเกงยีนโปโลคลับนี ใส่แล้วประมาณนี้ค่ะ
ลองได้สิครับจัดได้เลยครับ
เป็นผู้ชายจะเป็นขากระบอกเล็กนะคะของผู้ชายแล้วก็ของคุณผู้หญิงอ่ะเป็นเดฟนะ
ถ้าคุณพี่คุณแม่ใส่ใส่ใส่ได้อยู่แล้วครับคนพี่ใส่ครับคนนี้แก่นะครับ ของผู้ชายครับหญิงชายใส่ได้หมดเป็นยูนิเซ็กเขาเรียกยูนิเซ็ก
อ่า แบบนี้เลยกางเกงยีน
ส่วนกางเกงยีนตัวที่พี่สาวจับอยู่เป็นไลก้าครับยืดได้แปดนิ้วลองดึงดูครับโดยเฉพาะตรงสะโพกยืดได้เยอะมากครับ
ห้าร้อยเก้าสิบ นี
น่าจะใส่ประมาณสามสิบยี่สิบแปดนะเพื่อพี่ใส่เป็นยีนไลก้ายืดได้แปดนิ้วนะครับอ่าเดี๋ยวขายไลก้าออนไลน์หน่อยนะครับผมบอกเลยว่าเป็น
่ นี่ เลก้านะ
นวัตกรรมจากอเมริกาไม่ซ้ำที่อื่นแน่นอนนะครับยีนไลก้าราคาป้ายรู้สึกจะสองพันเก้าสิบบาทนี่ยีนไลก้าเดี๋ยวดึงให้ดู
มา
นี่ไลก้า มันจะยืดได้แปดนิ้วนะครับเห็นไหมครับ
อืม
ได้หมดด้วย
นี่
ยืดได้แปดนิ้วสองพันเก้าสิบบาทแต่เซ็เหลือห้าร้อยเก้าสิบ
นี่
เนี่ยปลาบอกต้องหมดต่อด้วยครับเห็นไหมครับยืดได้ทั้งทุกส่วนนะปลายคงปลายขาหมดเลยแต่
อ๋อ
ที่ขายดีคือสีนี้ครับอ่าเขาเรียกผมเรียกว่าสนิมเขียวนะครับ
อ๋อ
ดีไซน์แบบคุณใส่เลยนะครับลายสวย
อ่าฮะ
ราคาเดียวกันนะครับอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทเหมือนกันเนี่ยแบบคุณใส่เลยนะครับ
อือฮะ อืม
เดินเข้ามาก็จะเจอเลยครับท่านใดเดินเข้ามา
จากพันแปดนะคุณลูกค้าเหลือห้าร้อยเก้าสิบบาททุกตัวเลย
เอาของถูกเดินมาจุดนี้ครับตรงนี้จะถูกที่สุดแล้ว
กางเกงยีนขายราคาเดียว
น่าท่านจะเป็นหัวใจของห้างเลยนะครับกางเกงยีนที่พี่ชายจับดูอยู่นั้นห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับไม่ใช่
อ่า
สองพัน นะเอาง่ายๆครับท่านไปดูแผนกยีนทุกยี่ห้อแล้วกัน แพงกว่าตรงนี้นะครับพี่จ่ายมีแบงค์พันแค่จะเหลือทอนประมาณหลักสิบหรือร้อยกว่าบาท ตกตัวละแปดเก้าเก้า เก้าเก้าเก้าอย่างนี้แต่โปโลห้าร้อยเก้าสิบบาท แค่นั้นเองเราลดถ้าเกิด
อันนี้บุรุษนะคุณลูกค้าบุรุษเดี๋ยวหนูโชว์บุรุษให้
ถ้าเกิดเราลดเป็นเปอร์เซ็นต์ยังอยู่ที่พันกว่าบาทเลยนะลูกค้าแต่ตรงนี้จ่ายอยู่แค่
มีไซส์นะคะคุณลูกค้ามีไซส์
ห้าร้อยเก้าสิบบาทเท่ากับลูกค้าจ่ายแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของป้ายสมมติตัวละ สองพัน ท่านจ่ายแค่เราห้าร้อยเก้าสิบแค่นั้นเองรองเท้าราคาเดียวเลยพี่สองร้อยเก้าสิบบาทไม่ต้องจ่าย หนึ่งพันเก้าสิบบาทไม่ต้องจ่ายเก้าร้อยเก้าสิบบาทราคาเดียวเลยครับคุณภาพมาพร้อมราคาแล้วท่านบอกว่าเออทำไมรองเท้าแพงจังแบรนด์นะพี่เหมือนท่านซื้อ
เป็นทรง skinny
สินค้าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับอ่าหรือจะเป็นนาฬิกาหรือเป็นรถยนต์เหมือนกันนะครับขับได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดเป็นของยุโรปมันก็จะแพงกว่านะครับเหมือนกันครับซื้อเบนซ์ บี เอ็มอะไรประมาณนี้นะครับอ่ากับรถค่ายตลาดนะครับก็จะเหมือนกันนะครับอ่าขับได้เหมือนกันแต่สรรพคุณไม่เหมือนกันนะครับมันจะมีฟังก์ชันต่างๆนะครับก็เหมือนกันนะครับความคงทนเหมือนกันนะครับสินค้าเสื้อผ้าก็เหมือนกันนะครับเดินมาเลย เราจัดให้ครับเก้าสิบเก้าบาทจนถึงห้าร้อยเก้าสิบบาทที่สำคัญทุกท่านมีสมาร์ทโฟนอยู่ในมือ
อันนี้ก็ห้าเก้าศูนย์นะคะคุณลูกค้าอันนี้ก็ห้าเก้า
ถ่ายรูปส่งลงส่งไลน์เลยนะครับซื้อพงซื้อฝากด้วยอ่าอย่าซื้อให้แต่ตัวเองนะครับญาติพี่น้องครับคนไทยมีญาติพี่น้องเยอะอยู่แล้วครับโดยเฉพาะคนอีสานรักครอบครัวอยู่แล้วจัดได้เลยนะครับไซส์ใหญ่มาด้านหลังนะครับ เอ็ม แอล ด้านหน้าครับคุณพี่ผู้หญิงใส่เบอร์ เอ็ม ครับ อ่าคุณพี่ผู้ชายใส่เบอร์ สอง เอ็กซ์ แอล ครับ แค่นั้นเองอ่าพี่เสื้อดำใส่เบอร์ M ครับหน้าหุ่นผู้หญิงด้านหน้า ตัวบนไซส์อะไรตัวล่างไซส์นั้นครับแค่นั้นเอง
เอ
ใครรู้ตัวว่าตัวเองตัวใหญ่ไม่มีไซส์ชั้นได้เลยครับใหญ่สุดสามเอ็กซ์ยังไงก็มี
อ สวัสดีน้องบูบิ๊กนะอยู่ไหนเนี่ย เยอะนะคุณลูกค้าโอเคประมาณนี้เลย
สาม เอ็กซ์แอล ใหญ่สุดนะครับเดินมาจับจ่ายของถูกนะครับกับโปรโมชั่นตรงนี้ครับถ้าเลี้ยวมาจุดนี้แล้วประกันว่าต้องได้ของติดไม้ติดมือเพราะว่ามันถูก
กางเกงขาสั้นน้องโชว์แล้วอ่ะคุณลูกค้าราคาแบบ แพงเริ่มต้นที่ร้อยเก้าเก้า
สวยด้วยนะครับ
แพงสุดห้าร้อยเก้าสิบนะ
ท่านคนไทยซื้อที่ดีไซน์ก่อนยี่ห้อไม่รู้จักนะครับซื้อที่ดีไซน์
ย้ำว่าราคาแบบพี่รวยนักบอกลดจนกลัว
ถ้าดีไซน์มีแค่นี้ครับทรงผู้หญิงมีแค่นี้ครับ
นะ อ่ะ อย่ามัวแต่กลัวเด้อมาซื้อด้วยนะเดี๋ยวไม่ได้นะ
เห็นไหมครับ L ก็ตัวข้างหลังนะครับลองแกะดูก็ได้ครับ
เดี๋ยวไม่ได้นะคุณลูกค้าน้องแจ้งโปรแล้วนะผ่านช่องทางนี้นะยังไงคุณลูกค้าสนใจแวะมานะย้ำย้ำนะคะ
ไซส์ M ใส่ตัว M ครับใช่ครับ อันนี้มันทรงผู้หญิงครับ ถ้าทรงผู้ชายใส่ตัว M ครับแต่จะเป็นลายอื่นนะ
จัดโปรโมชั่นในส่วนของแบรนด์ Beverly Hills Polo Club คุณลูกค้าของห้าง Taweekit Supercenter อยู่ลานโปรบันไดเลื่อนนะคุณลูกค้าเข้ามาที่ประตูชาบูนะคะ
อยู่ด้านหน้าหุ่นผู้หญิง มันว้าวอะเด็กมันจะไม่ไม่เหมือนเขา อ่ามันเบาข้าง เราไม่ใส่ตัว M อยู่ด้านหน้าหุ่นผู้หญิงตรงนู้นข้างหน้าเลยบนโต๊ะ
ประตูสามประตูชาบู
แยกสีให้แล้วล่างสี่บนสี่แค่นั้นเองคอปกต้นตำรับคอปกลูกค้าจ่ายห้าร้อยเก้าสิบคนไทยเล่นคอปกโลก็จ่ายห้าร้อยเก้าสิบครับไม่ต้องจ่ายสองพันนะครับ
นี่ โอ้โห สุดยอดลูกค้าก็ เข้ามาแวะชมได้เลยมีทุกอย่างนะคุณลูกค้าน้องชมพาชมจบในไลฟ์แล้วนะ
รองเท้าแตะจ่ายราคาเดียวเลยครับสองร้อยเก้าสิบบาทครับทุกรุ่นทุกแบบทุกดีไซน์
โอเคค่ะก็สำหรับรอบนี้อยู่บ้านเหรอน้องบูบิ๊กเหรอ
อยากได้ของคุ้มของถูกเดินมาจุดนี้นะครับ
อ๋อ โอเคโอเคอะ หยุดหยุดอิจฉาเอ
หาอะไรไม่เจอถามก่อนได้ เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ
้ยนอนดูไลฟ์สดนะบูบิ๊กนะ
ลองมาถามมาได้นะครับมีสินค้าดีทองจีครับราคา
อ่า น้องบูบิ๊กแชร์ให้พี่ลุงหน่อยนะน้องบูบิ๊กนะเอออ่ะอ่ะอ่ะ
คุ้มคุ้มถูกถูกอยู่ตรงนี้นะครับ หาอะไรไม่เจอลองมาถามนะครับลองมาถามนะครับเดินผ่านไปผ่านมานะครับ
ประมาณนี้คุณลูกค้านะจ๊ะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามนะจ๊ะ
อ่า บางท่านบอกว่าไปกรีดกายกรีดกายได้ครับแต่ถ้าเกิดเงินเดือนเงินเดือนออกไปแล้วครับฝาก
โอ้ยมืด มืดขอใหม่กลับหน้าอ่านี่
มาจับจ่ายผมสักตัวหนึ่ง อ่าบางท่านออกแต่วันที่ห้านะครับเดี๋ยวไม่แน่จะออกวันที่สามสิบนี้นะครับอย่างเช่นผมจะออกวันที่สามสิบนะฮะบางท่านออกยี่สิบห้าแล้วอ่าตาม
อ่ะคุณลูกค้า ประมาณนี้จ้ะ
พวกขายวัสดุจะออกวันที่ห้าประมาณนี้นะครับหรือจะบางท่านออกวันออกเงินเดือนก่อนค่าคอมออกวันที่ห้าก็มีนะครับ
โชว์หน้าก่อนเดี๋ยวบูบิ๊กจะคิดถึงพี่ลุงนะ บูบิ๊ก เออ คุณลูกค้ายังไงฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับสินค้าจัดโปรโมชั่นพิเศษในส่วนของแบรนด์
รายละเอียดอยู่ในสลิงอยู่นี่ บวกลบห้าวัน แค่นั้นเองครับตั้งไว้ตรงกลางบวกลบห้า
Beverly
วัน
Hills Polo Club ลดแรงมากน้องโชว์ไปหมดแล้วในไลน์นี้ใครที่เพิ่งเข้ามาชมยังไงเดี๋ยว
ถ้าพร้อม เราถึงจัดรายการถึงวันที่หกนะครับเรารวบรายการนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสามจนถึงวันที่หกสิบสี่วันพอดี
รีกลับไปดูใหม่เริ่มต้นนะคะรีวิดีโอไปดูใหม่เอ
ใน timing นะครับไล่ไล่เลยนะครับปลายเดือนเข้าต้นเดือนนะครับ
อถูกจริงๆลองดูว่าชอบแบบไหนสนใจแบบไหนหรือมีคำถามเพิ่มเติมยังไม่ได้ถามมายังไงสอบถามไปทางแอดมินได้เดี๋ยวมีแอดมินดูแลให้คุณลูกค้าต่อนะคะ
อ่าดังนั้น ลูกค้าต้องพร้อมนะครับ ผมว่าลูกค้าพร้อมนะครับเงินเดือนเงินเดือนออกนะครับหรือได้เงินห้าพันนะครับก็เรามาเสียให้ช่วงนี้
โอเคค่ะ
มาประหยัดตังค์นะครับ
สำหรับไลฟ์สดวันนี้
เอ็ม แอล ด้านหน้าลูกค้าตัวบนไซส์อะไรตัวล่างไซส์นั้นนะครับอยากรู้ว่าตัว M ไซส์เท่าไหร่ดูที่แขวนได้เลย
รอบบ่ายโมงครึ่งกับแบรนด์ Beverly Hills ต้องลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันอีกครั้ง
ทุกไซส์จะเท่ากันหมดต่างกันแค่ลายกับสีดังนั้นถ้าจะเอาเบอร์
รอบ บ่ายสองสิบ บ่ายสองสิบ
M ท่านก็ต้องซื้อเบอร์
เรายังเจอกันอีกนะคุณลูกค้าสำหรับรอบนี้น้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ
M ทั้งหมดทุกตัวนะครับไซส์เท่ากันหมดต่างกันแค่ลายกับสีรองเท้าแตะนะครับถ้าเป็นของผู้ชายนะสี่สิบเอ็ดจนถึงสี่สิบสี่นะครับ
มาช็อปนะมาช็อปนะเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด
ไซส์สี่สิบเหลือสีดำคู่เดียวเนี่ยจัดให้เลย